กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันอ่ะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ สองหก นะคะ ก็มาชุดเด่นชุดเน้นให้นะคะ ส่วนล่างนะคะ เจ็ดห้า นะคะ เข้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะคะ ส่วนนอยพิเศษ สี่แปด นะคะ ก็หลุดไป เก้าแปด นะคะ ก็เข้าตัวเด่นตัวเน้นให้นะคะ เข้าแปลงร่างเนาะ นอยปกตินะคะ หกสี่ ก็หลุดไปนะคะ สี่หนึ่ง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ หกหก มินเอา เก้าเก้า อีกแล้วหลุดนะคะ ศูนย์เก้า นะคะ ก็เข้าตัวเด่นตัวเน้นให้นะคะเนาะ ก็เข้าอยู่สามนอยนะคะ เลขน้อยโอกาสเข้าก็ยาก การหลุดก็ง่ายสุดๆนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่สาม เด่นไปที่สามกับห้านะคะ เราก็มาเจาะสามกันนะคะ สามก็จะมี สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เก้า เก้า ห้า นะคะ ก็อย่าลืม หก ห้า ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะคะ แปด ห้า ห้า แปด นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะคะ สอง สี่ สาม เจ็ด นะคะ ส่วนการเบิ้ลนะคะก็จะมี สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องเรียนพิเศษนะคะ S O D A S A นะคะ แปด แปด ศูนย์ ห้า นะคะ เก้า เก้า เนาะ ดอเด็กนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยเนาะ นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า